และตัวอ่อนของเจ้า ฮาเลลูยา
ด้วยใจโมทนา ขอพระคุณ แด่องค์บริสุทธิ์ ขอพระคุณ เพราะพระองค์ประทานพระเยซู พระบุตร
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ ผมมาอยู่ที่สถาบันพระคริสตธรรมพระวจนะแห่งชีวิตอีกครั้งหนึ่งครับ
ใช่ ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
ก็ช่วยแนะนำให้เราได้รู้จัก
ค่ะชื่อพัชรินนะคะก็เป็นคนที่ดูแลนักศึกษาอยู่ที่นี่นะคะ
พระคริสตธรรมพระวจนะแห่งชีวิตนะครับนะ ตั้งมานานแค่ไหนแล้วที่นี่
น่าจะ30กว่าปี
30 กว่าปีแล้ว
ใช่ค่ะ
โอ้โหไม่ใช่ เป็นสถาบันใหม่ๆเนาะ
ค่ะนานมาก
ตั้งมานานแล้วแล้วก็มีนักศึกษาที่จบออกไป
อ่า
หลายรุ่นแล้ว
ใช่หลายรุ่นแล้วค่ะรุ่นนี้ล่าสุดก็รุ่นที่15ค่ะ
รุ่นที่ 15
กำลังเรียนอยู่ใช่แต่ว่ารุ่นนี้14ค่ะที่มานั่งฟังวันนี้
อ๋อ มีนักศึกษาทั้งหมดเท่าไหร่
นี่ถ้าปีหนึ่งกับปีสองรวมกันก็ทั้งหมด38คนค่ะ
38 คนนะแล้วก็หลักสูตรเป็นอย่างไรบ้างนะ
ใช่ หลักสูตรอันนี้เป็นของอาจารย์เขาตั้งขึ้นนะ
เป็นภาษาไทย
ใช่ค่ะเป็นภาษาไทยเหมือนว่าแปลหลักสูตรจากภาษาอังกฤษแล้วก็มีคนแปลให้ค่ะที่อาจารย์เขาแปลเป็นหลักสูตร
หลักสูตรนี้กี่ปี
2 ปีค่ะ
2 ปี
ใช่ค่ะ
2 ปีนี้ก็ได้ ใบ
ใบใช่ค่ะได้ใบประกาศ
ประกาศ 2 ปีก็ได้ใบประกาศ ของพระคริสตธรรมที่นี่
ใช่ค่ะ
นักศึกษาที่นี่ส่วนใหญ่ที่มาเนี่ย เป็นพี่น้องคนไทยชนเผ่าหรือยังไง
ใช่ ส่วนมากเป็นพี่น้องชนเผ่าค่ะอาจารย์ใช่ค่ะ
ชนเผ่าเนาะ แล้วก็เมื่อจบออกไปแล้วส่วนใหญ่นักศึกษา ไปรับใช้พระเจ้าหรือเอาสิ่งที่เรียนรู้ไปเนี่ยนะไปรับใช้พระเจ้าอย่างไรบ้างครับ
ส่วนมากก็ไปเป็นศิษยาภิบาลอะไรไปบุกเบิกคริสตจักรก็มีเยอะเหมือนกันค่ะแล้วก็เป็นผู้ประกาศส่วนหนึ่ง
ก็ ขอบคุณพระเจ้าวันนี้ผมมาในนามของสหคริสตจักรแบปติสต์ภาคใต้ มาแบ่งปันนิมิต
ค่ะ
ในเป็นนิมิตบุกเบิกแล้วก็ตั้งคริสตจักรนะครับก็ได้แชร์ได้แบ่งปันให้กับน้องๆนักศึกษาไปนะ แล้วนะก็อยากจะถาม
ค่ะ
อาจารย์ว่าได้ฟังนิมิตนี้แล้วเนี่ยนะมีความคิดเห็น ในโครงการนี้อย่างไร
ค่ะก็รู้สึกว่าขอบคุณพระเจ้ามากๆเลยค่ะสำหรับโครงการนี้นะคะที่มาให้กับนักศึกษานะคะถ้าพูดถึงความเป็นจริงเนี่ยถ้าเราดูในการเรียนพระคัมภีร์ธรรมใช่ไหมคะโดยเฉพาะนักศึกษาที่เขามีหัวใจอยากจะมาเรียนรู้แล้วก็รับใช้พระเจ้าบางคนเนี่ยเมื่อเขาจบไปแล้วบางคนอาจจะไม่มีนิมิตเป้าหมายที่ชัดเจนแต่เหมือนบางคนมีหัวใจที่อยากบุกเบิกแต่บางคนเหมือนที่อาจารย์บอกเนาะบางคนรู้สึกมีความรู้สึกว่ามันยากจังเลยเหมือนกับว่ามันไม่ว่าจะเป็นคุณทรัพย์อะไรในการ เริ่มต้นอย่างนี้นะคะแต่ว่าเรารู้สึกว่าวันนี้ขอบคุณพระเจ้ามากเลยนะคะที่เราได้มาได้ยินที่อาจารย์นะคะได้มาแบ่งปันให้กับเราเนาะเหมือนกับว่าคนไหนที่อยากสนใจที่อยากจะบุกเบิกเหมือนว่าอาจารย์ให้แบบพร้อมที่ จะคอยสนับสนุนคอยแบบช่วยเหลือแล้วก็คอยแนะนำนะคะในการที่อยากจะบุกเบิกคริสตจักรรู้สึกว่ามันทำให้รู้สึกว่าขอบคุณพระเจ้าค่ะอาจารย์เนาะขอบคุณพระเจ้ามากๆเลยนะคะที่วันนี้อาจารย์แล้วก็ทีมงานได้มารู้สึกทำให้เรามีกำลังแล้วก็รู้สึกว่าขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าเปิดหนทางแล้วเปิดประตูบานนี้ให้กับเราผ่านทางอาจารย์แล้วก็ผ่านทางทีมงานของอาจารย์ทุกคนเลยค่ะ
ครับ ครับ มีโอกาสเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนในการที่จะร่วมนิมิตในเรื่องนี้คือเราเองนะก็จะทำในส่วนของ การ support ในเรื่องของวิธีการบุกเบิกและตั้งคริสตจักรหรือปัจจัยนะ
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของสถาบันที่ จะแนะนำโครงการนี้ให้กับนักศึกษาหรือเชิญชวนให้กับนักศึกษาคือตรงนี้เรามีโอกาสเป็นไปได้แค่ไหนที่เราจะร่วมนิมิตด้วยกัน
ก็คิดว่าถ้าเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าแน่นอนค่ะโอกาสเป็นไปได้เยอะมากเลยค่ะ
ก็ขอบคุณพระเจ้า
ขอบคุณมากๆเลยใช่ค่ะ
ก็ ขอพี่น้องที่จะอธิษฐานเผื่อนะสถาบันพระวจนะพระคริสตธรรมพระวจนะแห่งชีวิตแห่งนี้นะครับ ในการที่จะ ผลิตนักศึกษา ออกมาเพื่อรับใช้พระเจ้าบุกเบิกแล้วก็ตั้งคริสตจักรแล้วก็ อธิษฐานเผื่อนิมิตเป้าหมายที่เราจะมีนิมิตร่วมกันนะครับนะแต่ละส่วนที่จะประกอบเข้ามาเป็นพันธกิจเป็นพันธกรของพระเจ้าที่เกิดผลนะ ก็ขอพระเจ้าทรงโปรดที่จะอวยพรนะครับต้องขอขอบคุณอาจารย์มากๆนะครับ
ค่ะขอบคุณอาจารย์มากเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอพระเจ้าอวยพรครับขอพระเจ้าอวยพรนะครับสวัสดีครับ
พระพรซึ่งกันและกัน ที่จะกลับมาเรา ให้ผู้อ่อนแอกลับเป็นเข้มแข็ง ให้ผู้ขาดสนกลับเป็นมากมี เพราะพระองค์ทรงประทานสิ่งดี เพื่อเรา ขอบพระคุณ